สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวมาดูรถไถ ดันในที่ลาดเอียง <laughs> ชันมากครับ หกล้อก็ดำอยู่ด้านบนครับ รถไถดันลงอย่างนี้ครับ เอาให้แค่เสมอ แท่นพื้นสำเร็จนี่นะ วันนี้หัวหน้าจุ้ยเขามาตอกเสาเข็มครับ เดี๋ยวก็น่าจะตอกอีกชั้นหนึ่ง M6040 ครับ SU โอ้ กระทุ้งอย่างเดียวครับ ไอ้ตีนเปล่า ไม่มีรองเท้า รองเท้าไม่ต้องใส่ครับ ฝีมือนะ คันม่วง มีม่วงแล้วก็มี เขียว เขียวโคบี แล้วก็มีแดงจึงคืงแล้วก็มีเหลืองอาราม ดันลงแบบชันๆเลย แรงนะพูดถึงอ่ะ M6040 คันนี้ซื้อมา ไม่แพงครับเอามาซ่อมเยอะ <laughs> เปลี่ยนหลายอย่าง จนอยู่ตัวครับ แต่เครื่องไม่ได้ทำใหม่ ทำสีใหม่ ว้า นี่ครับแข็งแรงมากครับตอกเสาเข็มเสร็จก็เอาแผ่นปูนสำเร็จ มาใส่ตามร่องนี้เลยครับ ร่องเสาเข็ม เดี๋ยวพามาดูมุมนี้ครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะปักไปถึงนู้นแหละเพราะว่าตัดต้นไม้แล้วครับ ดินดำไปถึงฝั่งโน้นเลยครับ ใช้ดินเยอะเหมือนกัน เป็นพันเที่ยวครับ ทั้งผมฝั่งโน้นด้วย รถไถจะดันสบายหน่อย ดันลงอย่างเดียวครับ โอ้ยตะลืนแล้ว <laughs> วิ่งอยู่5 คันครับ ดันปิดไว้ครับเดี๋ยวเราคงคุยตะเลิด กั้นไว้ครับกั้นล้อไว้ ปลอดภัยเดี๋ยวลงมาตรงนี้จบเลยนะ กั้นให้เราคงคุยครับเบรกไม่ค่อยอยู่ เราคงคุยถ้าได้พุ่งแรงครับ <laughs> ถอยแรงมาก แน่หนุนล้อพอดีครับ อ้าวรถไถ เฮ้ยหัวเราคงคุยเก็บไว้เด้อ <laughs> โอ้ยเฮ้ย <laughs> ตะแคง เดี๋ยวเรามาดูแมคโครกันบ้างครับ ดูได้สองต่อเลย ฝั่งนู้นก็เห็นอยู่เหลืองอารามงามเท โอ้ มันน่าจรย ก้อนหินใหญ่ๆ อันนี้จะงัด เจ้า ตอไผ่นะ เอาไปปลูกครับ ถ้าแบบนี้ปลูกไม่ได้แล้วแหละ จบครับแบบนี้ ไปสภาพอยู่ไป
ตัวอะไร ตีไปบ่ล่ะ
<laughs> ช่างเบิ้มก็มาครับ มาสังเกตการอันนี้ช่างเบิ้มนะ
สวัสดีครับ
เห็นไหม มาสังเกตการหัวหน้าโจยว่าทำงานคือไหม
งานในแนวห้าง
<laughs> ช่างเบิ้มมาทำงานมีแต่แนวห้างๆ โอ้ ควันออกเลยครับ โอ้ลงไปได้วะเนี่ย นางนวลมาแล้ว
นวลก็ไม่ยอมแพ้ครับ
<laughs> นางนวลก็ไม่ยอมแพ้ จึ๊บลงได้ลงได้
ก็ได้ดอก
ได้
ลงไปล่ะ ก็ปักเดี๋ยวนี้ละ
<laughs> หกล้อน่าจะลงได้ดินี่ ช่างเบิ่มมาจากซ่อมรถ
ก็บัวหัวจะก็ผ่าพันไป
มาซ่อมถึงที่เลยครับมาซ่อมไอ้รถคงคุยหรือเปล่า
บอกมาแก๊กเอาไปกิน เฮ็ดเกี่ยวไหม
ตรงนี้ครับ
ไปบ่โบเอาไปหูเรื่อง
แต่เขาไม่กล้าทำช่างบึ้มหรอก เพราะว่า เขาไม่กล้าเขาไม่กล้า เห็นไหมจะจุดแล้ว <laughs> ตรงนี้เขาบอกว่ามีปลาไหลเยอะ ตอนก็เปิดน้ำใหม่ๆอันนี้น่าจะลงไปหมดแล้วมั้ง ปลาไหลแล้วก็กบครับ เดินเร็วมาก เราต้อง คอยอยู่ในป่านะ เดินจากกันรถถังครับ โอ้จอดเรียงกัน รอหัวหน้าโจ้อย่างเดียวครับ นี่ครับ ตักไล่มาเรื่อยแล้วก็เปิดไปเรื่อยครับจนกว่า มุมนู้นจะเต็มครับ ลากเอาไปทิ้งครับ